น่าจะปล่อยนะครับ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยว
ปล่อยให้สุดครับ
อ่ะเอ้ยหมูพีเอ้ย
อ้าวและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ครับแต่ว่าเยคุเข้ามาครับแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูพีนะ
เอ็นที
บ้านแตกนะ
ซีกำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพีหมูพีไปครับหมูพีไปอย่าให้กลับครับอย่าให้กลับครับไปครับตีครับหมูพีอย่าให้กลับแล้วและดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและอย่าให้กลับครับไปครับไปครับหมูพีอย่าให้กลับอย่าให้กลับตีบ้าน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 หมูพี
บ้านแตกนะ เหวยเหวยอย่าให้กลับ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  อย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับ เอออย่าให้กลับ แพ้ไม่เป็นไรอย่าให้กลับ อย่าให้กลับอย่าให้กลับ อย่าให้เขากลับไป เออตีบ้านดิ เออตีไป
ตี ตีตีไปตีไปที่ไหนคารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่เทคทารอน
เกมมันวัดที่ตีบ้านไงล่ะไอ้นม
โอ้
Arena of Valor World Cup สองพันยี่สิบเอ็ด
ลิโป้ skill ไม่ถึงนะ หวาดเสียวจริงๆเกมนี้
ใช่เงินใกล้เคียงมากครับออกได้ทั้งสองด้านครับ
คือแต่แต่ว่าประเด็นคือก่อนหน้านี้คือที่ดีตอนที่ว่าอ่าหมูพีด้วยเนาะไปดวลหนึ่งมันเมื่อกี้แล้วเจ็บนะครับ แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทางฝั่งเนี่ยทารอนมาเติมได้สวยด้วยนะครับไอ้ไฟตอนที่ไฮยาเตะลำนั่นแหละ
โอ
อ่ะอัน้นี้น่าจะได้แล้วแหละนะ
ย
power
แต่ เอ็น ที เอ็น ซี ครับตำแหน่งน่ากลัวมากฮะ
โอ้เขาเล่นแบบรอบเลนนะแต่เหมือน เอ็น ที ซี จะรู้นะครับกินแปลกๆแล้วมันหายไปไหน
อื
เออเนี่ยรู้ครับรู้
ม และมาตีตีตีบ้านตีบ้านแลกกันไปครับสิ่งก่อสร้างด้านใน
อืมน่าจะปล่อยนะครับ
ใช่ครับ
อืมเดี๋ยว
ปล่อยให้สุดครับ
อ่ะเอ้ยหมูปีเอ้ย
อ้าวและเซนครับมาอยู่ตรงนี้ครับเอเลสยิงใส่เซนไปก่อนครับและเซนครับต้องถอยครับจับได้ก็จริงครับและเก็บโทนี่ได้เอาครับแต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ครับแต่ว่าเยคุเข้ามาครับแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูพีนะ
เอ็นที
บ้านแตกนะ
ซีกำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพีหมูพีไปครับหมูพีไปอย่าให้กลับครับอย่าให้กลับครับไปครับตีครับหมูพีอย่าให้กลับแล้วและดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและอย่าให้กลับครับไปครับไปครับหมูพีอย่าให้กลับอย่าให้กลับตีบ้าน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 หมูพีตี
บ้านแตกนะ เหวยเหวยอย่าให้กลับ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  อย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับ เอออย่าให้กลับ แพ้ไม่เป็นไรอย่าให้กลับ อย่าให้กลับอย่าให้กลับ อย่าให้เขากลับไป เออตีบ้านดิ เออตีไป
ตีตีไปตีไปที่ไหนคารอนได้มันและดูว่าเปเลสครับรำสุดครับ
เอออย่าให้กลับ
และทำเต็มที่ครับ
แพ้ไม่เป็นไรอย่าให้กลับ
และใหญ่กลับครับ ไปครับไปครับหมูพีใหญ่กลับใหญ่กลับ
อย่าให้กลับ อย่าให้กลับ อย่าให้เขากลับไป
ตีบ้านตีบ้าน
เออตีบ้านดิ
ตีบ้าน ตีบ้านหมูพี ตี
ไป
ตี ตีไป ตีไปที่ไหนคารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับสองพันยี่สิบเอ็ดครับที่เทคทารอน
คอมแชนแนล